แล้วก็ไอ้ทีมงานบ้านนาครับ
แม่น
ติดตาม บางอีนะ บางอีอุดร
ตอนนี้หมูกระทะเรามาแล้ว พี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็มาแล้วครับผม นี่ ครับ ตอนนี้นะครับเราสองคนกำลังจะมุ่งหน้าไปตั้งแคมป์กันเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ดูไหลเรือไฟแล้ว เราจะไปตั้งแคมป์กันอยู่ที่สะพานนะครับ มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ของจังหวัดนครพนมนะครับผม นี่เส้นทางที่เราไปนะครับ แหม ไม่ไกลนะครับ ห่างจากตัวเมืองไปก็ 10 กว่ากิโลเนาะ มาดูว่าพวกเรานะครับ จะอยู่กินยังไง ทำยังไงนะ ตามไปครับผม สวัสดีครับ นี่เรานะครับมาถึงสะพานแล้ว เราจะลอดสะพานไปนะครับ แล้วเราก็จะไปนอนที่ริมโขง นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ของนครพนมนะครับ ซึ่งมีรถบรรทุกจอดนะครับ รอเต็มเลยที่จะข้ามไป
ที่เราข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ
อ๋อ ครับ
ส่งของ ส่งของฝั่งโน้น
นี่รถบรรทุกเท่านั้นแหละครับ ข้ามไปฝั่งลาว เสียงเพลง เสียงเพลง
ดูเบื้องหลัง
ฮะ สลักนี่เฉยๆ เออ นั่นแหละ เอาออก แล้วเอาใส่ใหม่ เอาไว้ เดี๋ยวเอาหมุนได้แล้วดิ
เบื้องหลัง
ไปเก็บตัวพลาสติก
อ้าว แม่น
อ่ะ ได้เลย
แล้วก็ไอ้ทีมงานบ้านนาครับ
แม่น
ติดตาม บางอีนะ บางอีอุดร กับน้องตีน่านะ ผมค่อยว่าคนขนาดนี้คู่นี่
แม่น
กับน้องตีน่า ช่วงนึงเขาเป็นอย่างวะ คิดเป็นอย่างก็เขาหาว่า ไปนำกัน เขาหาว่าไปนอนนำกัน เขาเลยมาคิด เขาก็เลยบ่ได้
ติด
จังหวัดครับ เขานอนโรงแรม เขานอนคนละห้อง ได้เลยครับ เป็นห้องนอนได้ เขาไปง่าย เบิ่งแต่เมื่อที่แป๊บอะไรไป เบิ่งเทื่อละเทื่อละมาเลย ไปตอน 3 โมง ไปนั่งท่าเทื่อละท่า 3 โมง ไปนั่งท่าเพื่อปล่อย เพื่อปล่อย 3 โมงกว่า พอไปนั่งท่าอยู่หน้าวัดธาตุ ใกล้ๆ เส้นใต้
สะพานใหม่ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บริเวณนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ขรุขระนิดหนึ่งนะครับ เรากางเต็นท์เนาะ พอดีเต็นท์ตั้งแต่เราทำมาซื้อมานะครับ ติดตั้งแล้วเรายังไม่เคยได้ใช้นะครับ พอดีมันผิดด้าน มันกลับด้านนะครับ จริงๆเรามาถึงตั้งแต่วันเลยครับ ตอนนี้ถูกต้องแล้วครับผม แล้วก็มีกันสาด แล้วก็มีเต็นท์นอนเราเตรียมเรียบร้อย อ๋อ ตอนนี้วันนี้นะครับ เราจะนอนอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมนะครับผม อ่ะ โอเค คืนนี้เราจะตั้งแคมป์ที่นี่ครับ มีลูกมีหลานมาด้วย เราตั้งแคมป์นอนที่นี่ครับ โอเคครับ บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง เย็น
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
ไม่อบอ้าวครับช่วงหัวค่ำจะมีฝนนะครับนิดๆรินมานิดๆนะแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผม สวรรค์เป็นใจ <laughs> ให้ครูใหญ่ยาวเนาะ แล้วก็ คือตั้งใจมาหลายครั้งแล้วมานครพนมนะครับว่าจะมานอนที่นี่นะครับวันนี้ก็ได้เวลาได้โอกาสพอดีเลย
หลังจากนะเลิกงานไหลละไฟ
แล้วก็ เมื่อคืนก็ดูไหลเรือไฟครับวันนี้ก็มานอนอยู่ใต้สะพาน
คนใต้สะพาน
โดยเอาบรรยากาศนะครับผม ไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพนะครับ
<laughs>
นอนใต้สะพานเนี่ยครูใหญ่ยาวก็ชอบครับ
เราก็นอนใต้สะพานเหมือนกัน
ครูใหญ่ยาวก็ชอบ
<laughs>
เราก็อยู่ใต้สะพานลาวมิตรภาพไทยลาวนะครับผม
บรรยากาศดีอย่างเนี้ ย
แห่งที่3นี่สวยงามพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาละเอามาฝากครับบรรยากาศยามเย็นเนาะเราสองคน อบอุ่นครับไม่น่ากลัวนะเลยไปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็
เป็นที่พักรถพักอะไร
นอนนะครับมีทั้งร้านอาหารมีอะไรนะไม่ได้เปลี่ยวนะครับผม
ไม่เปลี่ยวไม่เปลี่ยว
นี่
อันนี้มันจะเป็นอาสามารถแคมปิ้งข้างล่าง
ไม่ได้เปลี่ยวครับผม แล้วก็จะมีนะครับร้านอาหารเนาะ
เขา
อ่ะโอเคติดตามเราจะกิน หมูกระทะครับวันนี้หมูกระทะ <laughs> ตอนนี้หมูกระทะเรามาแล้วพี่น้องเอ้ยลูกหลานก็มาแล้วครับผม นี่ วันนี้นะครับนอนที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่นอนใต้สะพาน
นอนตรงไหน
นี่นอนบนรถไงลูกนอนบนรถไง
นอน
นี่
นอนด้านบน
ลูกหลานเหลนนะครับผม เอามากินกันวันนี้
นี่ได้ยังนี่ป้า
นะครับ
ยังหยิบลูกมาปิดเลย
เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ นี่ลูกหลานกินด้วยวันนี้อบอุ่นมีความสุขครับผม
เอาอันนี้ใส่
นี่คุณบุตริน
อันนี้ใส่ถ้ามันไม่สุกกะว่ามันสุกก็ลงลุยเลย
รอให้สุกครับรอให้สุก
นี่ก็เอาทิ้งไหม
นี่
มันทิ้งไปเลย
เอาทิ้งไหม
ครับ Good morning สวัสดีตอนเช้าครับ นี่คุณมุสลินตื่นขึ้นแล้วครับ มาลงมา ครับคืนที่นอนที่นี่เย็นสบายครับเย็นสบายเลย นี่ บ้านหลังน้อยเรา นอนเต็นท์ครับที่
สบาย
มาแล้ว นอนริมโขงครับพี่น้องนี่แม่น้ำโขง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับผม นี่คือบรรยากาศยามเช้า นะครับฝั่งทางโน้นคือสปป.ลาวครับสปป.ลาวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น นอน มองไปทางนี้นะครับก็เป็นถนน ที่ เป็นเขื่อนกั้นนะครับ ให้ชาวบ้านออกกำลังกาย ขี่จักรยานนะครับปั่นจักรยาน ครับ ไปทางนี้นะครับ ก็เป็นทางขึ้นของสะพานมิตรภาพไทยลาวตอนทางที่ 3 นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว คุณใจดี โอ้โห นอน นอน นอน
หมดไปเท่าไหร่ ไม่ใช่ถูก แต่งรถ แต่งรถ โอ้โห แพงกว่ารถก็มีบางทีแต่งอะ
ผมไปแต่งที่สามด้วยครับ ถ้ารวมซื้อมันก็ 300,000 กว่า
เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เรานอนอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่ 3 นครพนม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ คงจะไปอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนอยู่ที่บ้านซะก่อน ค่อยจะคิดว่าจะไปไหนต่อนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้